สวัสดีค่ะ ขอเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ มาตรวจดวงชะตาดูดวงนะคะ สดๆ พร้อมทั้งตรวจกรรมสดๆ กับน้องนายได้นะคะ น้องนายซิกเซนสัมผัสยินดีให้บริการช่วยเหลือค่ะ สามารถดูฮวงจุ้ยดูบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเคหะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นตึกอาคารหรือ ห้องนอนนะคะ หิ้งพระ ห้องพระ สามารถดูได้นะคะ ทักหาน้องนายได้ 24 ชั่วโมงนะคะ มากมายผู้คนมีกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชะตากรรม ดวงตกปีชง ราหูแทรก พระเสาร์ซ้อน หรือเคราะห์วิบากกรรมต่างๆนะคะ หรือมีดวงเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ ทักปุ๊บก็เจอปั๊บนะคะคำว่าดวงค่ะ ก็อันตรายพอสมควรค่ะ แต่เราจะทักหรือไม่ขึ้นอยู่ที่บุคคลนั้นอนุญาตให้เราดูหรือไม่ ดูได้ทุกเรื่องหรือไม่ หรือเจาะจงในสิ่งใดที่เราพอจะตอบเขาได้นะคะ เป็นต้นเพื่อไม่ให้เป็นสิ่งที่ทุกข์ใจ แต่ว่าถ้าเราดูแล้วบางคนก็ทุกข์นะคะ เพราะว่าเราก็จะตอบตรงๆว่า แก้ไม่ได้ ก็ยากที่จะทำใจเราก็จะบอกว่าให้ทำบุญทำทานเอาเองเลยค่ะ เน้นทำบุญทำทานเอาเองเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ การทำบุญ ทำเหมือนกันทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถวายผ้าไตร เป็นการถวายสังฆทาน ถวายไม้ตาลปัตร หรือถวายบาตรพระ ถวายของให้กับพระสงฆ์ค่ะ ก็จะเน้นการถวายคล้ายๆกันทุกอย่างค่ะ แต่เราจะเน้นการเจาะจงแต่ละบุคคล ที่เรา จะแก้ไขว่าดวงเขาตกในเรื่องอะไร แก้ไขใน เรื่องอะไรสิ่งแบบไหนที่จะต้องแก้ตกนะคะ เป็นต้นค่ะ อำนาจแห่งบุญ คล้ายๆกันค่ะในการถวายพระสงฆ์ค่ะ เป็นต้นค่ะอานิสงส์ได้สูง แล้วก็การเจาะจงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ส่วนบุคคลนะคะ กรรมแต่ละบุคคลจะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราแก้ไขเขาเรียกว่าแก้ไขปริศนากรรมปลดล็อกวิบากกรรม สิ่งเหล่านั้นก็จะ คลี่คลายผ่อนหนักและก็เป็นเบาค่ะ แล้วก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ เป็นต้นนะคะ ทักหาน้องนายดูได้นะคะ 24 ชั่วโมงค่ะ ติดต่อมาได้ค่ะ คิดท่านละ 199 บาทนะคะ น้องนายจะเอาลิงก์แล้วก็สแกน QR code หรือดูผ่านทาง Facebook ทางแชทได้เลยนะคะ ทักมาทาง Facebook ได้เลยนะคะ ตลอดเลยค่ะ ยินดีช่วยเหลือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศพหาย คนหายนะคะ ก็ขอ ให้ทุกท่านติดต่อผ่านทางแชทมาหรือโทรมาก็ได้นะคะ ยินดีช่วยเหลือค่ะ ชี้ทางแล้วก็แนะนำให้นะคะ ไม่รับแก้กรรมนะคะ น้องนายจะเน้นในการเจาะจง พาไปทำบุญหรือมาไม่ได้ ให้ฝากน้องนายไปทำบุญให้ได้เช่นกันค่ะ ก็จะส่งเป็นวิดีโอส่งเป็นคลิปให้อนุโมทนาสาธุบุญค่ะ กรรมแก้ไม่ได้ ลบไม่ได้ถอนไม่ได้ ไม่มีผู้ใดแก้ให้บุคคลอื่นได้นะคะ นอกจากตัวเราเป็นผู้ปฏิบัติแล้วก็ แก้ไขเองเป็นต้นค่ะ ทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะคะ ขอบคุณนะคะกัลยาณมิตรค่ะ มีบุญเราจึงได้พบเจอกันมีบุญสัมพันธ์ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกลอยู่แห่งหนใดทิศทางใดนะคะ สิ่ง ดีๆ ก็จะจูนเข้ามาหากันนะคะ เราก็จะได้พบเจอกันในสักวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs>